สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้เรามากินกาแฟที่บ้านเนอะวันนี้ไม่ได้ออกจากบ้าน กินกาแฟดริปกันเองดีกว่าเอาใส่สับ อันนี้เป็นกาแฟของคราฟนะคะ นี่ กินกาแฟ กิน black coffee ค่ะ กิน black coffee เสร็จแล้วเราก็ราดน้ำนะคะ เราอันนี้วางปุ๊บ วางนี่นะ แล้วก็ราดลง ค่อยๆราด หอมค่ะ ตอนนี้กำลังหอม หอม หอมกาแฟมากเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมากินกับ butternut นะคะ butternut เดี๋ยวเราจะมีน้ำผึ้ง แล้วเราจะมากินกับ butternut นะคะ เรารอ กาแฟให้ไหลหมด แล้วเดี๋ยวเรามากิน มากินพร้อมกับ butternut มันก็จะรู้ จริงๆแล้วมันก็จะเนี่ย เอา มันก็จะไหล มันก็จะหยด แต่ทีนี้มันหยดช้า แล้วก็ช่วยหน่อย จริงๆแล้วมันจะไหลเร็วกว่านี้เนอะ แต่วันนี้ทำไมมันไหลช้าล่ะ ไหลช้า แต่ก็เวลาจะกินกาแฟดริปแล้วต้องใจเย็นๆนิดนึง แต่จะไม่ค่อยพิถีพิถันในการทำเท่าไหร่ เพราะว่าเอาง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็สบายแล้ว ประหยัดด้วย ไม่มีกาแฟตอนวันนี้ไปซื้อกาแฟจากใต้มาอีก1ถุง เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็ เพิ่มน้ำผึ้งไปนิดนึง นิดเดียวก็พอ เราก็ได้แล้วค่ะ กาแฟหอมๆ กับบัตเตอร์นัทน้ำผึ้ง อาหารกลางวันค่ะ บ๊ายบาย